นี่นะครับเสนอขายบ้าน หนึ่งหลังนะครับ ขายที่ดินครับ หลังนี้เลยนะครับ นี่แนวเขตรั้ว ที่ดิน เกือบร้อยเจ็ดสิบตารางวาครับ แถมบ้านหนึ่งหลังครับ บ้านหลังนี้ให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูรอบๆบ้านกัน หน้าติดถนนเลยครับ หลังติดคลองสองพี่น้อง มีห้องครัว มีห้องครัว มีลานจอดรถ โรงจอดรถ พาไปดูด้านหน้าครับ นี่ครับ หน้าบ้านติดคลองสองพี่น้อง วิวดีครับ บรรยากาศดี มีศาลาพักริมน้ำ มีนกพิราบบินด้วย นี่แหละครับ บรรยากาศ ชายคลอง เห็นโรงเรียนแม่พระประจักษ์ครับ อยู่นู่นข้างหน้า นู่นข้างหน้าครับ โรงเรียนแม่พระประจักษ์ ชายคลองมาเลย บรรยากาศครับชายคลอง เขาเรียกคลุมน้ำ น้ำครับเป็นร้านอาหาร บรรยากาศหน้าบ้านก็จะประมาณนี้ครับ เฉพาะที่ดินก็ ถูกแล้วครับ แถมบ้านให้อีกหนึ่งหลังนี่ให้หมดเลยครับ รีโนเวทนิดหน่อยก็ อยู่อาศัยได้สบายๆ บ้านหลังนี้ให้ทั้งหลังเลยครับ